ค่ะในวันนี้นะคะ ศูนย์เรียนรู้ต่อเนื่องอย่างยั่งยืนจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ก็เอ่อมาสอนนะคะคนในชุมชนนะคะทำของที่ระลึกนะคะจากผ้ากันนะคะ ซึ่งในวันนี้เนี่ยก็จะมีกลุ่มนี้นะคะ เรามาอยู่กันที่เอ่อตำบลป่าเลาเลยนะกันนะคะว่าสนุกสนานแค่ไหนค่ะ
ตามไปดูผู้เรียน
มาดูเลยค่ะ
จะเอาไปทำเล่นที่บ้านเลย ไม่ได้หนูจะไปทำอันนี้นี่หนูจะไปทำอันนี้ ต้องใช้ตัวประกอบอีก มีเด้
แล้วเป็นยังไงบ้างคะรู้สึกยังไง
สนุกค่ะ
สนุกใช่ไหมคะ
สนุกมาก ๆ ค่ะ
โอ้โฮเห็นแม่นี่แบบทำแบบไม่ยอมลุกยอม
ใช่ ท นานก็ไม่ต้องทานกันเลย
โอ้โฮเป็นไงคะท่านผู้ชมค่ะ น้ำยังไม่ลุกมาทานเลยค่ะ ด้วยความที่ว่าสนุกสนานกับการทำกิจกรรมในวันนี้นะคะ ก็จะเห็นตัวอย่างนะคะที่เอ่อแม่ทำสำเร็จแล้วนะคะ ในวันนี้นะคะก็จะมีเข็มกลัดนะคะ ที่ติดที่หน้าอกของแม่นะคะ อันนี้บอกว่าแม่ทำไปให้ใครคะเนี่ย
ทำไว้ไปวันแม่ค่ะ
โอ้โฮนะคะใกล้จะถึงวันแม่แล้วนะคะ วันที่สิบสอง
ค่ะ
สิงหาใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
นี่ก็ทำเอาไว้ติดเสื้อนะคะในวันแม่นะคะ ในวันนี้นะคะก็ขอบคุณแม่มากๆเลยนะคะ แล้วก็
ค่ะ
มีกิจกรรมอื่น ๆ ที่ทางเอ่อศูนย์เรียนรู้ต่อเนื่องอย่างยั่งยืนจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ได้เอ่อจัดกิจกรรมขึ้นเนี่ยแม่จะมาร่วมอีกไหม
มาค่ะ
ค่ะ และในวันนี้นะคะ เราก็มีผู้เรียนนะคะที่เป็นชาวต่างชาติเลยนะคะ เป็นคุณครูนะคะ สอนภาษาจีนนะคะ จากโรงเรียนหญิงนะคะ โรงเรียนวิทยานุคุณนารีนะคะ เราก็จะมาถามความรู้สึกของคุณครูนะคะ ที่มาเรียนเอ่อการทำของที่ระลึกนะคะ จากผ้าในวันนี้ว่าสนุกสนานกับการเรียนคลาสนี้แค่ไหนค่ะ
คุณครูนะคะ
For the craft class today, do you how do you feel or you enjoy the class?
It's very interesting <laughs> and uh, it's And it's it's my
อ๋อ
uh,
อ่า
I think it's very interesting. Yeah.
เขาบอกว่าน่าสนใจมากที่ได้มาฝึกทำแล้วก็ได้เป็นเหมือนของขวัญกลับ Have you ever done uh, the craft like this before?
Oh no, <laughs> I never try it, but uh, it uh, looked like difficult, but uh, when I try it, it's very easy and very interesting.
อืม
Yeah.
ไม่เคยทำค่ะ ตอนแรกดูเหมือนว่าจะยาก แต่พอได้ลองลงมือทำแล้วก็รู้สึกว่าทำได้ง่ายแล้วสนุกด้วย
อุ๊ยสุด สุดยอดเลยค่ะ ก็ อ่า อีกคำถามหนึ่งนะคะคือ
ค่ะ
อ่า คุณครูจะเอาไปทำเป็นของที่ระลึก หรือต่อยอดการทำเป็นของที่ระลึกอีกไหมคะเนี่ย ชิ้นงานนี้หรือว่ากิจกรรมในครั้งนี้
From this work from today, will you use it uh, to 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 be your gift to your friend or the souvenir to to other?
Yeah. Ah, of course. And uh, when I go home, I would uh, buy, buy the, I would uh, try to do more and send my friend and my uh, student. Yeah.
อืม
ก็อยากเอากลับไปทำที่บ้านด้วย แล้วก็แบบได้สอนเด็กๆด้วย
โอ
นักเรียนค่ะ
้ ค่ะ สุดยอดเลยนะคะ ก็ขอบคุณนะคะคุณครูนะคะ ชาวต่างชาติที่มาร่วมเรียนรู้กับเราในวันนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ แล้วขอบคุณ ล่ามด้วยนะคะ
You would like to say ค่ะ